Occupation, occupation. มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน What do you do? What do you do? I'm a teacher. I'm a teacher. Where do you work? Where do you work? I work at school. I work at school.
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูพี่เมย์สัปดาห์นี้เราเจอกันในหน่วยอาชีพที่ควรรู้จัก และในวันนี้นะคะเราเรียนกันเรื่องหน้าที่ของแต่ละอาชีพนั่นเอง อาชีพแต่ละอาชีพนะคะก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป แต่ก่อนนะคะที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องหน้าที่ของแต่ละอาชีพนะคะ คุณครูพี่เมย์นะคะ มีเพลงมาฝากเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ เคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลง แล้วก็เต้นตามจังหวะเพลงไปได้เลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลง แล้วก็รับชมเรื่องหน้าที่ของแต่ละอาชีพ พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง
วันที่ 2 เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง หน้าที่และการแต่งกายค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ บอกหน้าที่และการแต่งกายของอาชีพต่างๆ ได้ค่ะ อาชีพแรกเลย คุณตำรวจ หน้าที่อะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วล่ะค่ะ ช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน จับโจรผู้ร้ายนั่นเองค่ะ ต่อไป พี่ทหารล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ หน้าที่ ปกป้องป้องกันประเทศของเราจากศัตรูค่ะ และดูแลความสงบของบ้านเมืองด้วยนะคะ ต่อไปคุณครู คุณครูมีหน้าที่สอนหนังสือให้ความรู้ อบรมให้เด็กๆเป็นคนดีนั่นเองค่ะ คุณพยาบาลล่ะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ มีหน้าที่ดูแล รักษา คนป่วยคนไข้ค่ะ คุณหมอล่ะคะ คุณหมอก็เหมือนกันค่ะ มีหน้าที่ดูแลรักษาผู้ป่วยค่ะ ใครเจ็บป่วย ไม่สบายก็ไปหาคุณหมอไปหาพี่พยาบาลได้นะคะ ต่อกันเลยนะคะ หน้าที่และการแต่งกาย พี่ช่าง มีหน้าที่ ซ่อม หรือสร้างสิ่งต่างๆที่มันชำรุดเสียหายค่ะ ชาวนา มีหน้าที่ ปลูกข้าวทำนา ถ้าไม่มีชาวนา เราก็จะไม่มีข้าวกินนะคะ ชาวนาเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของชาติค่ะ พ่อครัว มีหน้าที่ ทำอาหารอร่อยๆให้เรารับประทานค่ะ คุณลุงวิศวกร มีหน้าที่ ออกแบบ ตึกอาคารต่างๆค่ะ พี่แอร์โฮสเตส มีหน้าที่ ให้บริการบนเครื่องบินนั่นเองค่ะ อาชีพต่อไป พี่จิตรกรล่ะคะ ใช่ค่ะ พี่จิตรกร วาดรูปสวยๆที่เราเห็นอยู่ทั่วไปนั่นเองค่ะ พี่บุรุษไปรษณีย์ล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ พี่มาส่งของเรานั่นเอง เวลาเราสั่งของ พี่ไปรษณีย์ก็จะมาส่งเราที่บ้านค่ะ นักร้องล่ะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ให้ความบันเทิง ให้ความสุข ร้องเพลง เพราะๆให้พวกเราฟังนั่นเองค่ะ พ่อค้าแม่ค้าล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ ขายของที่ตลาด ให้เราได้ไปซื้อของมาทำกับข้าว มารับประทานนั่นเองค่ะ คุณลุงชาวประมงล่ะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ จับปลา เอามาขายให้เราได้รับประทานกันค่ะ และพี่ช่างตัดผมล่ะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ใครผมยาว พี่ช่างตัดผมก็จะออกแบบแล้วก็ตัดผมให้เรา ให้เรียบร้อยยังไงล่ะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องหน้าที่ของอาชีพแต่ละอาชีพกันไปแล้ว เด็กๆมีความฝันอยากมีอาชีพเป็นอะไรกันบ้างคะณตอนนี้นะคะ ขอให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจเรียนเพื่อที่อนาคตนะคะ เด็กๆจะได้ทำอาชีพที่เด็กๆอยากเป็นนะคะ ได้ทำตามความฝันของเด็กๆนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูพี่เมย์ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย